ท่านพ่อ จือเซี่ยร้องลั่นทันที หืม ยุนหลิงเลิกคิ้วใส่เธอ ท่านพ่อ ท่านบอกว่าท่านพ่อไม่รู้อะไรเกี่ยวกับจือเซี่ย และจือเซี่ยก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับท่านพ่อ แต่ตอนนี้ท่านพ่อกับจือเซี่ยรู้จักกันนิดหน่อยแล้ว จากนี้ไปท่านพ่อและจือเซี่ยจะได้รู้จักกันมากกว่านี้ จือเซี่ยสับสนเล็กน้อยในตอนท้ายของคำพูดของเธอและพูดอย่างไม่แน่ใจ แม้ว่าจือเซี่ยจะสับสนกับสิ่งที่เธอพูด แต่หยุนหลิงก็เข้าใจในสิ่งที่เธอจะพูดจริงๆ ถูกของเจ้านะ จะมาอยู่ในตระกูลนี้ เราจึงสามารถใช้เวลาทำความรู้จักซึ่งกันและกัน เอ่ม แล้วเจ้าจะอยู่ที่นี่ต่อจากนี้ หรือว่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านแม่ของเจ้าล่ะ ยุ่นหลิงถาม เขาเพิ่งรู้จักลูกสาวของเขา เขาไม่ต้องการแยกกับเธอในเร็วนี้แน่นอน มันแปลกจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไร หรือควรทำอย่างไรกับลูกสาวคนนี้ของเขา ความรู้สึกของเขานั้นซับซ้อน แต่ตอนนี้เขารู้สึกผูกพันกับเธออย่างน่าประหลาดใจ จือเซี่ยไม่รู้ ท่านแม่ไม่ได้บอกข้าไว้ ยุ่นหลิงอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้จริงๆ เขาสามารถบอกได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดา โดยการตัดสินใจจากสิ่งที่เขาได้ยินจากลูกสาว และนิสัยของลูกสาวของเขา แม้ว่าจือเซี่ยนั้นจะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่เธอก็เป็นเด็กที่เปิดใจกว้างอย่างน่าประหลาดใจ เธอไม่ได้ตำหนิหรือโกรธเขาที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตของเธอที่ผ่านมา เธอรู้แค่รู้สึกเขินอายและก็กลัวเขานิดหน่อย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาควรได้รับเนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นแค่คนแปลกหน้า ข้าอยากพบแม่ของเด็กคนนี้จริงๆ ยุนหลิงพูดอย่างจริงจัง จือเซี่ยยิ้มอย่างสดใส จือเซี่ยอยากให้ท่านแม่กับท่านพ่อเจอกันด้วย ยุนหลิงหัวเราะเบาๆ ขณะที่เขาค่อยยุ้มผมของเธอเบาๆ จากนั้นเขาก็หยุดชั่วคราว ขณะที่คิดอะไรบางอย่าง เจ้ารู้อะไรไหม เนื่องจากเจ้าเป็นลูกสาวของข้า เจ้าควรเปลี่ยนนามสกุลเป็นยุ่นนะ เปลี่ยนนามสกุล จือเซี่ยเอียงศีรษะไปด้านข้างเล็กน้อยอย่างสับสน หมายความว่าชื่อของเจ้าจะกลายเป็นยุ่นเซี่ยแทนจือเซี่ยไงล่ะ แต่แต่ว่าจือเซี่ยคือจือเซี่ยนะ หยุนเซี่ยมันฟังดูแปลกๆ เด็กหญิงตัวเล็กพูดพร้อมกับทำหน้ามุย มันฟังดูแปลกๆเพราะเจ้ายังไม่ชิน นอกจากนี้นะ หยุนเซี่ยนะยังเหมาะกับเจ้ามากกว่า หยุนเซี่ยหมายถึงเมฆสีกุหลาบที่สวยงาม และเจ้าก็เป็นลูกสาวที่สวยงามของก้อนเมฆก้อนนั้น มันไม่ดีจริงๆนะเหรอ ยุ่นหลิงอธิบายอย่างตั้งใจ จือเซี่ยพยักหน้าของเธอและฟังคำอธิบายของพ่อของเธอ แต่หลังจากนั้นเธอก็ส่ายหัวอย่างรวดเร็ว จือเซี่ยเป็นชื่อที่ท่านแม่ตั้งให้ข้า ดังนั้นจือเซี่ยก็คือจือเซี่ยนะ แม่ก็เป็นแม่ของเจ้า แต่ข้าไม่ใช่พ่อของเจ้าด้วยเหรอ แม่เจ้าตั้งชื่อให้เจ้าว่าเซี่ย ดังนั้นพ่อจะให้นามสกุลยุ่นกับเจ้า และชื่อของเจ้าก็คือ ยุ่นเซี่ยยังไงล่ะ ยุ่นหลิงก็ค่อยกล่อมลูกสาวของเขา จือเซี่ยลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเห็นเช่นนั้นยุ่นหลิงก็รีบพูดว่า เจ้าไม่ใช่ลูกสาวของพ่อเหรอ ข้าเป็น จือเซี่ยขมวดคิ้วมองพ่อของเธอ ยุ่นหลิงยิ้มออกมาจากเจ้าเล่ห์ ถ้าอย่างนั้นเจ้าเป็นลูกสาวของข้า ชื่อของเจ้าก็ต้องเป็นยุ่นเซี่ย เพราะคนอื่นๆน่ะจะไม่เชื่อว่าข้าเป็นพ่อของเจ้า ถ้านามสกุลของเจ้ายังไม่ใช่ยุ่นน่ะ จือเซี่ยยังคงลังเลอยู่บ้าง แต่เธอก็ค่อยๆพยักหน้าในท้ายที่สุด เอาละ ตอนนี้ จือเซี่ยก็คือยุ่นเซี่ยนะ ข้าต้องการให้คนอื่นเชื่อว่า ยุ่นเซี่ยเป็นลูกสาวของพ่อยังไงล่ะ ยุ่นหลิงชื่นชมและยินดีอยู่ภายใน อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังคงรูปลักษณ์ที่สวยงามบนใบหน้าของเขา ด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างเข้มงวด ยุนเซีย เนื่องจากตอนนี้เจ้าเป็นลูกสาวของตระกูลยุ่น เจ้าต้องรู้และฝึกฝนกฎห้าประการของตระกูลยุ่นของเรา ตั้งแต่ข้ายังเด็ก พ่อของข้าให้ข้าท่องกฎเหล่านี้นับครั้งไม่ถ้วน และตอนนี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ทำให้เจ้าท่อง แต่ข้าก็อยากให้เจ้าจำมันไว้ในใจ เจ้าเข้าใจใช่ไหม ยุ่นเซี่ยเริ่มจริงจังในขณะที่เธอพยักหน้าทำให้ยุ่นหลิงพอใจ ข้อแรกอย่าต่อสู้กับครอบครัวของตัวเองเพื่อผลประโยชน์หรือด้วยเหตุผลใดๆ การแข่งขันที่เป็นมิตรไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เกินกว่านั้นไม่ได้รับอนุญาต ข้อที่สองให้ความสำคัญกับครอบครัวของเจ้าเหนือทุกสิ่ง อย่าทรยศครอบครัวของเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่าละทิ้งครอบครัวของเจ้า จะไม่มีใครถูกทิ้ง ครอบครัวต้องมีกันและกัน ข้อที่สี่อย่าทรยศต่อเพื่อนของเจ้า เพื่อนแท้ก็ไม่ต่างจากครอบครัว ดังนั้นอย่าทรยศพวกเขา และข้อสุดท้ายนี้จงรักครอบครัวของเจ้า และครอบครัวก็ต้องรักกัน เจ้าจำมันได้ทั้งหมดหรือเปล่า ยุ่นหลิงมองไปที่ลูกสาวของเขาหลังจากที่เขาพูดจบ ยุนเสียจำได้ท่านพ่อ ยุ่นหลิงยิ้มให้เธอ ดีมาก อย่าลืมกฎเหล่านี้เสียละ ยุ่นเสียจะไม่ลืม ยุนเสียพูดด้วยน้ำเสียงที่มุ่งมั่น ยุ่นหลิงลูบหัวของเธอ เขาพอใจในตัวลูกสาวของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เขาใช้เวลากับเธอเพียงไม่ถึงชั่วโมง แต่เขาก็รู้สึกอบอุ่นในใจกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้แล้ว เจ้ารู้ไหมสาเหตุที่ตระกูลของเรามีกฎเหล่านี้ เป็นเพราะปู่ของข้าหรือปู่ทวดของเจ้า ยุ่นหลิงเริ่มกล่าว ปู่ทวดของเจ้ามีพี่น้องอยู่ห้าคน ในตอนนั้นเขาเป็นลูกชายคนที่สาม อย่างไรก็ตามเมื่อโตขึ้น ทุกคนก็พัฒนาตัวของตัวเอง พวกเขาเริ่มวางแผนด้วยกัน โดยไม่สนว่ามันจะทำร้ายคนในครอบครัวของพวกเขาด้วยความโลภ ตระกูลยุ่นเกือบถูกเหลือไว้เพียงแค่ชื่อ เพราะการต่อสู้กันเองในตอนนั้น และเป็นเพราะปู่ทวดของเจ้าที่ทำให้ตระกูลยังคงยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของปู่ทวดของเจ้าได้สร้างกฎเหล่านี้ให้เรา เขาไม่ต้องการให้สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับคนรุ่นหลังอีกต่อไป เขาจึงพยายามทำให้เราเห็นคุณค่าของครอบครัว ท่านพ่อ ถึงข้าจะพูดแบบนั้นแต่ข้าคิดว่า ได้ทำผิดกฎเหล่านี้ไปแล้วแม้ว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ความจริงที่ว่าข้าไม่รู้จักเธอมาก่อนนี้ทำให้ข้ารู้สึกว่าข้าได้ทำบาปอย่างมาก ยุนหลิงขณะที่เขาคิดเขาก็ยิ้มแย่ๆ อันที่จริงเป็นอย่างนั้น ข้าได้ทำผิดกฎอย่างแท้จริง ข้าให้ความสำคัญกับครอบครัวเสมอไม่ว่าพวกเขาจะน่ารำคาญแค่ไหน เพราะนั่นมันเป็นวิธีที่ข้าได้รับการเลี้ยงดูมา ทำให้ข้าคิดว่ามีลูกสาวที่เติบโตมาโดยไม่มีข้าอยู่ด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยุ่นหลิงจับไหล่เด็กหญิงตัวน้อยในขณะที่เขามองเธอตรงๆด้วยใบหน้าที่อ่อนโยน ยุ่นหลิงกล่าวกับลูกสาวของเขาอย่างอบอุ่นว่า ยุ่นเซี่ย แม้ว่าเจ้าจะบอกว่าไม่ให้อภัย แต่ข้าก็ยังอยากจะขอโทษเจ้าที่ข้าไม่ได้อยู่ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา นั่นคือเหตุผลที่ข้าขอโทษ อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่า ข้ามีเจ้าเป็นลูกสาวของข้า ท่านพ่อ ยุนเซีย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิตทั้งหมดของข้าข้าจะไม่ปล่อยให้อันตรายใดๆมาถึงตัวเจ้าเด็ดขาด ข้าจะให้ความสำคัญกับเจ้าเหนือทุกสิ่งแม้แต่สมบัติทั้งโลกก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับเจ้าได้ข้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้าข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอเมื่อเจ้าต้องการ ข้าจะไม่มีวันทรยศเจ้าแม้ว่าข้าจะทรยศต่อโลกทั้งใบแต่เจ้าแค่เจ้าคนเดียวที่ข้าจะไม่มีวันทรยศและข้าจะต้องตายก่อนที่มันจะเกิดขึ้น สุดท้ายนี้ข้าจะรักเจ้าโดยไม่มีเงื่อนไขตลอดไป พ่อแม่ต้องรักลูกโดยไม่มีเงื่อนไข นี่คือกฎห้าข้อที่ข้าทำเพื่อตัวเองกับลูกสาวความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพ่อที่มีต่อลูกสาว ถ้าข้าทำสิ่งเหล่านี้ไม่สำเร็จข้าจะทำลายการฝึกตนที่ผ่านมาในตลอดชีวิตด้วยมือทั้งสองของข้าเอง ยุ่นหลิงกล่าวกับตัวเองอย่างหนักแน่นจากที่ไหนสักแห่งผู้หญิงสามคนที่แอบสอดแนมพวกเธออยู่ต่างก็ตกใจกับคำพูดของยุนหลิง จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้ออกไปไกลๆแต่กลับซ่อนตัวอยู่มุมหนึ่งเพื่อฟังพวกเขา คนอย่างเจ้าหลิงเนี่ยนะกล้าพูดแบบนี้ ไม่คิดเลยว่าเขาจะกล้าพูดแบบนั้น หลี่จิงไม่เห็นด้วยกับคำพูดของเขา แต่เธอก็รู้สึกดีใจมากที่ลูกชายของเธอเปิดใจกับหลานสาวของเธออย่างช้าๆเจ้าหลิงมันดูจริงจังน่าดูเขาดูจริงจังกับมันมากข้าบอกได้เลยว่าถ้าเขาผิดสัญญาเขาจะมีจิตใจส่วนหนึ่งที่เป็นปีศาจอย่างแน่นอน และมันจะกระทบต่อการฝึกตนของเขา โดยปกติเย่อหลินเป็นผู้หญิงที่ขี้เล่นแม้ว่าเธอจะมีสีหน้าจริงจังในครั้งนี้ก็ตาม ในทางกลับกันตงเหมยกลับนิ่งเงียบแต่ถ้ามีใครมองดูเธอใกล้ๆเธอก็มีการแสดงออกที่ประหลาดใจ ท่านพ่อ ยุนเซียเข้าสวมกอดพ่อของเธอทันทีเธอเข้าใจเพียงบางส่วนของสิ่งที่ยุนหลิงพูดแต่เธอก็ยังรู้สึกประทับใจกับคำพูดของพ่อเธอ ยุนหลิงยิ้มให้เธอ ข้าหมายถึงทุกคำที่ข้าพูดข้าล้มเหลวในการเป็นพ่อของเจ้ามาห้าปีแล้วและมันไม่มีทางที่ข้าจะล้มเหลวอีกต่อไป ยุนหลิงพูดเบาๆ พ่อของเจ้าไม่ใช่คนไร้ความสามารถแบบนั้น